เสียเบกำลังเอามาอยู่
อ๋อ เดี๋ยวเฝ้านี้เดี๋ยวเซเบ้มันจะมาถามกินเหล้า
<laughs>
ไปไทยมันตั้งแต่ปุ่น
เสียเบสิมาขอค่าเราแล้ว
เนาะเสียบอัน กลับด้านกันเลยกันผมเบิ่งว่าเป็นเด้ แล้วมันบ่งอกอ่ะ
ไอ้เพิ่งออกอยู่ด้วยเหรอกัน
เออ
หงายขึ้นไหม
จังไหนจังจำไม่ได้ปะเนี่ย
จำได้แล้วเนาะ
<laughs> จักปีละ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ เอาเยี่ยมเด้อผู้สาวไปไหนเราเด้อ <laughs> ผู้ใดปิดหนาผู้ใดออกทีวีเนี่ย <laughs> อันนี้ครับเพิ่นเสียบมัน
สูงครับสูงเนี่ยเนาะ
มันก็ล่องใหญ่อยู่เด้ นะครับ
ใหญ่อยู่
พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรเพิ่นไป3ล่องนะเพิ่นออกแบบไว้ดี เวลา3ล่อง เป็นมันพันธุ์พงเพชรนะครับเป็นแช่ท่อนพันนะครับ สูตรก็ดีคล้ายๆกันนะมั่งแช่คือกันนะเฮาแหละ แต่หมู่บ้านผมเปรียบเทียบให้เบิ่งของไทยบ้านโนนทองครับ คือเขาไม่ได้แช่ท่อนพันธุ์แต่เขาใช้เครื่องสับท่อนเครื่องปลูกมัน แบบสับท่อนนะครับอันนั้นก็ได้ผลผมประเมินนะครับร้อยละ97นะครับ แต่ว่าอันนี้เกิดแน่นอนเพราะมันแตกน้อยนะครับอันนี้เพิ่นแซ่ท่อนพันธุ์มัน ข้อดีข้อเสียมีต่างกันนะครับ อยากเห็นเจ้าของไปบ้างเด้อให้ช่องจตุรงค์การเกษตร <laughs> มันก็บ่เห็นหน้านะบ่เปิดหน้าก็จะบ่เห็น
หอดเนาะ
ของน้องครับน้องเสียศักดานะครับ
แย่เมาบอกคือประกาศลองไงเจ้า เจ้าเมาบอกคือบอกกลางลองไง
เมาของกู คือเสียบกลางหลอก
ว่าหันมันก็อยู่นี่เนาะสู
คือเสียบกลางหลอกขอในเด้อ
เหยียบแล้วนั่นน่ะ
เขามาตี ใส่กล้องนะคะ
เออ
อย่าเสียบปากกลางนะคะ
เหยียบแล้วค่ะ เหยียบแล้ว
ว่าแต่อย่าเสียบอัน กลับด้านกันเลยกันผมเบิ่งว่าเป็นเด้ แล้วมันบ่งอกอ่ะ
ครับค่ะ
ไอ้เพิ่งออกอยู่ด้วยเหรอกัน
เออ
หงายขึ้นไหม
จังไหนจังจำไม่ได้ปะเนี่ย
จำได้แล้วเนาะ
<laughs> จักปีละอาจจะยังบ่ได้เห็นอ้ายอาจักปีละ
ก็เป็น10เจ้า
20 ปี30 ปีนะครับผมไม่ได้อยู่
เออเป็นเบิดเจ้ากระจำได้ที่เก่า
บ้านนะ แต่มาเห็นอีก
ว่าถ้าไปถ่ายคลิปไอ้นิดอยู่ไอ้นิดไปคีบอ้อยน่ะ
เออ เออ คันว่าไทบ้านเฮาเบิ่งผู้ละกดติดตามผู้ละอันมันก็สิ ว่ามันก็สิบ่
ช่องอะไรนะคะช่องอะไรนะคะ
เป็นแสนบ่ ช่องจตุรงค์การเกษตรครับ
ที่อันของผู้ที่หมอไปท่ายเอาอยู่บ่
เออ ผู้จัดการเบ้บ่เฮ้ยไหม
เดี๋ยว
<laughs> ให้ไปเรื่อยนะ
หาเหรียญเปล่า เปลี่ยนบรรยากาศติ
<laughs> บรรยากาศอย่างนี้มันจะคล้ายๆเหมือนช่องเกษตรออฟเลยครับแต่ว่าเกษตรออฟเพิ่นใส่เมียเพิ่น กับน้อง กับหลาน
มากันมาอย่าง
เอาบักไหนบ่
ยัง
ถามเขาเขาตอบอย่างนี้อยู่บ่
อย่างนี้มันได้งานเร็วนะครับ
ก็มาน้ำห้องนี่ของหูห้อง
ที่เสียสอเพิ่นหลายเนาะ จักว่าจักแปลง
หลายค่ะ
เสียย่าเพิ่นก็หาไว้ให้จนหมดเนาะ แม่หนูเราออกหน้าจังเทื่อบ่
มามาสอนแล้วก็มา
อ๋อ
เล่าแล้วนี่เป็นผู้ฮ้อน
<laughs> เฒ่าแก่เฮ็ดเอง
เป็นผู้ฮ้อน
<laughs> นะครับขณะนี้นะครับกำลัง พาท่านสู่บรรยากาศนะครับ ของ เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ อันนี้เพิ่นปิดหนาไว้เพิ่นย่านหนาดำเวลานั่น มันฮ้อนอีเด้พี่น้องมันบ่แม่นแบบว่า คนเลยบ่อยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ เดี๋ยวผมบันทึกไว้เดี๋ยวผมสิมาเบิ่งอีกจักเดือนหนึงเบิ่งดูอัตราการงอกของเขาครับมันพันธุ์พวงเพชรนะครับ คือเจ้าของไร่บางไร่เขาก็นิยมอีกแบบหนึ่งเนาะ แต่ว่าผมเมื่อวานเนี่ยผมเก็บกู้ของ ในไร่เราห้วยบง90นะครับ เห็นหัวมันเล็กๆที่คิดว่ามันทำน้ำหนักไม่ได้นะครับ หัวมันจะเล็กกว่ามังกรขาวแต่มังกรขาวหัวใหญ่แต่ทำน้ำหนักไม่ได้นะครับ มันสิเลื่อนกันอยู่300-400 กิโลอยู่เลยพี่น้อง รถไถลากไปเมื่อวานได้เกือบ3 ตันครับ2 ตัน 9นะครับ แต่เป็นมังกรขาวบ่ได้ขนาดนั้น หัวใหญ่แต่ว่าน้ำหนักมันบ่ได้ อันนี้มาเบิ่งพวงเพชร พวงเพชรกับสายของ เกษตรออฟก็นิยมนะครับทำช่อง ทำเกษตรง่ายๆสไตล์วิเรจักรนะครับ รถเพิ่นเลียนเกียร์ เตา โล นี่คือประโยชน์โพดผลที่ผมย้ำอยู่เสมอว่าการใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยผ่อนแรงนะครับ มันจะได้งานเร็วเห็นไหมครับแป๊บเดียวเพิ่นบ่เกินบ่ายสามเพิ่นก็สิแล้วแล้วมั้งเนี่ยนะครับ แต่ว่า ถ้าปลูกแบบเดิมก็คือคนเดินนะครับแบกใส่กระสอบแล้วก็เสียบอันนั้นข้อเสียคือปวดแอวครับ อันนี้ข้อดีของอันนี้ก็คือมันได้งานเร็วนั่งสบาย แต่ว่าย่านคนเสียบหลับเท่านั้นแหละ
คนเสียสิรับ
มันสบายโพด
คนขับก็สิรับ
<laughs> คนหลับคนขับก็สิหลับ มันจะ มีรากงอกครับเห็นปะครับ เพิ่นเสียบลงไปมันจังหวะมันได้เดี๋ยวมันก็แตกกอแล้วนี่การันตี 99% เลยครับยกเว้นมันจะมีบางท่อนพันธุ์ที่ เอาละมันอาจจะมีปัจจัยเรื่องปลวกนะครับปัจจัยเรื่อง อื่นเข้ามาเห็นมันบางงอกแต่โดยปกติมันงอกนะครับ คือแช่ท่อนพันธุ์แป๊บเดียวเขาบอก15 นาทีแต่ว่าที่มักไว้ครับให้มันแตก ใส่กระสอบไว้เดี๋ยวมันก็แตกยอดออกมาแล้วก็มาเสียบลงหาก นะครับ เทียบในทางสถิติก็คือการปักช่ำนั่นแหละนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเขียนบทสารคดีมาเด้ มาหอดก็เลยพากสด ด้นสดเอา นะครับ นะครับ เพิ่นเสียบมาแล้ว เดี๋ยวก็หมดมั่งผมว่าพันมันบ่พอมั้งเนี่ย
เสียเบกำลังเอามาอยู่
อ๋อ เดี๋ยวเฝ้านี้เดี๋ยวเซเบ้มันจะมาถามกินเหล้า
<laughs>
ไปทายมันตั้งแต่ปุ่น
เสียเบสิมาขอค่าเราแล้ว
น้องผมนี่แหละครับผู้จัดการเบ้ครับ <laughs> ผู้จัดการใหญ่ นะครับเพิ่นดูแลธุรกิจให้ เสี่ยสอครับ คนขับแก่เป็นบ่
เรียบบ่เหลีย
เดี๋ยวมีสูตรให้ลอง
สุดหยัง
มันบอกว่าอากาศบ่ได้อย่าเพิ่งเดี๋ยว
ติ ออกโลด
เนี่ยนะครับเบิงดูลักษณะนะครับนี่คือ ให้เบิงภาพรวม นะครับ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวเองนะเสียบแป๊บเดียว